ดบาทเดียวทีนี่
แม่น
เอาเอา
อืม
เอาน้ำไม่เปียวน้ำไม่ปีมาใส่เร็ว มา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 
ย่างไว้ไว้พญาย่างไว้ไว้
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ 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 ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัว ใจ
สวีรัสสวัสดีครับพี่น้องครับ แก๊งแมวล่ามาแล้วครับมื้อนี้เออแก๊งแมวล่ามาแล้วมื้อนี้สิพาไปยังวะที่ติดตามมาครับพี่น้องครับมาเลยมาเลยแก๊งแมวล่าไปแล้วครับบัดนี้ แม่ปีมาดักทาแล้วครับนี่ ครับเอาละ แมวล่ามาแล้วแมวล่า อ้าวผู้เฒ่าอินดี้
โอ้หวัดดี
สันเบาเลียงลงน้ำลงน้องนี่หาอยู่หากินต้องผู้เฒ่าอินดี้แล้วครับนี่ เออ มันปัญญัง อีกผู้หนึ่งเป็นไปบ่ได้ครับนี่ผู้ที่ขาบ่ได้พ่อตรงครับนี่หากินมันที่สุดได้มันแพงก็ว่าได้เลยละ เออ โอ้ เขาเป็นเรือเล็กอย่างดี ป้าเฮาขึ้นเรือทำกันพี่น้องมาเนี่ยเบิดกันบ่ล่ะพ่อ
อย่ามาข้างหลังอีก
เออ
บ่เป็นดอกข้างหน้าแล้วมันซอยนั่น
เอา ทำมา บุ้ย นั่งเฮี้ยนกันเฮี้ยนกันลองซองมา ไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้ว ผู้คอนโทรลแมนพอโต้งครับนี่ บังคับหางเรือ กัปตันกัปตัน อ่ากัปตันเรือครับพอแหลมไปยังก่อน
เป็นกับโกน
ยังกับกวน
อ๋อมันบ่ตันเนาะมันเลยโกน
โอ้ยมันบ่ตัดมาเลยกวนมานะ
เออ
สองบาทสามบาทก็เล่นเนาะ
อืม
เจ็บเจ็บเจ็บหาไปซะแล้ว
ไปได้น้อยใจตัวเนาะ
โอ้ดีหลายค่ะบรรยากาศนี่
โอ้ยเรือลำนี้จักคนครับหนึ่ง
กระเทยลงน้ำครับกระเทยลงน้ำ
หนึ่ง น้องนโม สองแม่ปี สามยายตุยสี่ยายแหลม ห้ายายปิตายันหกนุ่มโจ เจ็ดพ่อโต้งครับเรือลำนี้ครับบรรทุกไปเจ็ดชีวิตครับ อันนี้แม่ยังนี่ป้าแหนนบ่นี่ ป้าหนาครับ
ไอ้อยากไปหาปันไดสิสานอโควิด
บึงบันแพงครับ โอ้เพลงชุดใหม่เลยตัวนี้
นั่งกะคิดนอนคิด
บุ้ยบัว
ยางคิดให้คิดถึงแต่นาง
อืม
อยากไปหาดี อกสิเพ แตกมาง
จุดไม่ล่าสุดจุดไม่ล่าสุด
ไหนสิบก สามกล่อง
อยากไปหาเอวบางแต่โดนปิดทางเสียแล้วการดา
โอ้ยพระเก่าเนาะหลวงพ่อเก่าเนาะ
คิดฮอดเจ้าหลาย
มันมันใครจี
ย่านแต่ตาย
อันพุนวัดกลางวัดชัยประสิทธิ์ครับพี่น้องครับนี่ บ้านแพงสิมีอยู่น้ำกันอยู่สี่วัดครับพี่น้องอันนั้นคือ วัดโนนอ้อมแก้วครับนี่ อันนี้สิเป็นเกาะกลางเลยครับพี่น้องนี่เกาะกลางบ้านแพงพี่น้องไปหามาแวะมาเยี่ยมชมได้ครับบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม จะมีองค์พระใหญ่ใจกลางบึงนะครับซึ่งเป็นคำขวัญของบ้านแพงก็คือบ้านแพงศรีวิไลองค์พระใหญ่ใจกลางบึงนี่แหละครับนี่แหละครับองค์พระใหญ่เป็นหนึ่งทอเสือกกชมนกเป็ดน้ำนี่แหละครับนังเห็นมานี่ เออเนี่ยเห็นมานี่นกนี่ก็นกเป็ดน้ำครับนี่ อืมพูดนะพูดนะ
บินบินบิน
พูดนะ เออ ตะกี้เป็นหมูเป็นก้อนเลยเด้จะตินกเป็ดน้ำนี่เต็มเลย
โอ้ซีเบ็ดก็สิได้กิน
เป็นหนึ่งทอเสือกกชมนกเป็ดน้ำเลิศล้ำรสอาหาร ถิ่นฐานหมอลำดังครับมีหมอลำตะกี้สามคณะตอนนี้เหลืออยู่สองคณะตะกี้สิเป็นสาวน้ำเพชรแพงบริมบึงแล้วก็เมฆขลาลุงลำเพื่อนครับ ตอนนี้เอ้าก็เหลือหลายคณะได้หล่ะเนาะเหลือสาวน้อยเหลือบริมบึงเหลือแมวลาลุงลำเพื่อนเพชรนอนแข้ง เออ แล้วก็คณะไอ้สารพันอีกเพชรโกสมอีกปุ่นนะ อุ้ยบรรยากาศสุดยอดครับนี่ มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับนี่ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับนี่ เอาแล้วครับ นี่
โอ้สอนเขาไม่ได้ทำตีเลย
เอาแล้วครับกิจกรรมมื้อนี้ก็คือ สอนกุ้งครับพี่น้องครับ สอนกุ้งสอนแมงละง่ำครับยุคกลางบึงบ้านแพงเลยครับนี่ ยุคกลางบึงกลางหนองเลยครับพี่น้องครับนี่ ร้อยแปดสิบองศานี่เป็นน้ำเบิดครับพี่น้องครับนี่ตอนนี้เขาอยู่กลางบึงครับ อยู่หม่องโน่นครับนี่ อืม
มาใกล้ๆว่าจาน
เอาเจ้าว่านั่นได้อยู่
มาแล้วครับพี่น้องครับนี่ เออ
แมงละง่ำครับ
โอ้เดี๋ยวพอนี่
พูดล่ะ
โอ้
แมงละง่ำครับ เอาเบิด
อุ้ยมีมีหอนหวกเสยวะ พวกเขียดนี่เนาะ
แม่นว่าเก็บ
โอ้วิธีสอนมันเขาต้องสอนจะได้ก็ไม่ปีเออ
สอนเขาไปเองสิ
เนี่ยครับพี่น้องครับนี่อยู่ใต้ขีดตะเหอะนี่แหละเนาะ
แม่น
เนี่ย เอาเมืองว่าสิมีแนวใดบ่ครับ
มันนี้ก็คือ
อืมบ่เถอะ อ้าวยายตัวเพียงได้
สามตัวค่ะ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
นอกก็ได้นอกก็ได้
อ่า
ไปน้องเสีย
นี่ นี่ครับนี่
แหก็อยู่เปลี่ยนอยู่ดีหรอก
อืม
นี่งาม
ยายแหลมเป็นไงครับ
ได้มาจังไหน
ผู้หากินหมานเพียงไหน
โอ้ยบ่เคยเลยนะ
ฮะ ห่วยคือหัวแต่เห็ดคือสิว่าบ่คือ
บ่ฮู้วิธีการมันนี่แหละ
เอากระสอนนี่แล้ว บ่ได้จุดคือบังไฟดอก บ่ได้มันหางจุดคือบังไฟดอกพอ
โอ้ย
คนนี้ เออโอ้ยยายตุย ยายเบอร์ ถ้าไปหาหมออยู่ครับแต่ว่าบ่ยอมไปหาหมอมือใดก็ว่าสิไปหาหมอแต่ว่าไปยักเสียมีแต่ว่าย่าน โอ้นะครับไปนี่นะครับ
โอ้ยสวิงมันห่างเว้ยมันออก
โอ้
มันออก มันถืออยู่มันออกสวิงมัน
อืม นี่นี่โอ้ยนี่
นี่แต่ผู้บ่าวเลยมาเหมือนนั้นไหมที่มันงามตรงนี้
อืม
นี่แต่ผู้บ่าวมาสอนนี่ ก็คนคิดคน
ผู้บ่าวก็อยากมาด้วย บ่ได้ก็ยา
คนเดียว
โตก็ได้อยู่
อืม เออผู้เฒ่าต้องหากิน ผู้เฒ่าอินดี้ หากินหางหมูเพียงได้ นี่ครับพี่น้องครับคือการหาอยู่หากินเนาะ วิถีอีสาน เออ ถือว่าเอาหากินมื้อนี้หากินในน้ำครับมื้อนี้หากินในน้ำ คือมื้อหากินบ่สิเป็นทั้ง ทั้งบกแน่ เออทั้งต้นไม้แน่ มื้อนี้หากินในน้ำครับ
บ่ได้มีตัวมันลงไปทางตัว
ไปน้ำใจห้องนี้ละ อืม
มันจ่ายไปเรื่อยๆ
เอาขึ้นได้วิ่งหน่อยก็มูพูดนี่
มันเปลี่ยนเอาตัว
โอ้ยดิ นี่ดิปลามัด
บ่ให้เอาหลายนะ
อืม โอ้เดี๋ยวนี้มีหอนหวกตัวนั่นน่ะ นั่นน่ะน่ะ เออนั่นน่ะ
โอ้
นี่ดิ
พวกเขียดพวกคิก
เออหวกเขียดนี่แหละคักเลย เออ แม่มือแรกเอาไปอู้ได้ไหม เออ
โอ้ได้ตัวนึงตัว
อืม โอ้อันนี้อะไรนี่ ปลาชะโดน้อยตัวนี่ โอ้ปลาชะโดน้อยครับนี่ แต่มีหลายคนหลายวิ่งกับข้าวเดียวได้กินเลยเนาะ บ่ยากครับว่าจะมีวิ่งครับวิ่ง แล้วก็ทำการซ้อน นี่แม่เออ
เป็นรวดไหม
บาทเดียวดินี่
แม่น
เอาเอา
อืม อืม
แม่หลังมันไปเป็นหยัง
เป็นแมงผีเสื้อ นี่บ่ดี
อืม
เป็นบา
สิบบาทได้สองตัว
เออเดี๋ยวดิสอนดอกบนนี่ สิบบาทได้สองตัว
เออ
เอาสอนจักเท่าไหร่วะยี่สิบบาทสอนจักร้อยเทียกันเลยตัว
ร้อยเที่ย ร้อยเที่ยได้เศร้าตัว
เออ หาอยู่หากินเนาะตั้งแต่ไปยังไฟซื้อยังเสียตัวเดียวนี่คือยังไปเบิดมือ อันนี้จังสิว่าหาอยู่หากินดิเนาะ
ไฟมันมวนเลย
นั่น โอ้ไฟมันมวนดีป่ะนะ
เอาเหลี่ยมมาแกนั่งอยู่แล้ว
แม่เรียกกันนี่อันนี้เป็น
บ่ได้เบ็ดมาแล้ว เบ็ดบ่ได้เอามา
นี่ ค่อยเก็บไปแล้วเนาะ
ปีแรกยังบุญครับมัน ไปกับผู้ใดอีกวะ ก็ตี ไปไปกับบ่
มันก็ค่อยได้ไปละพอแหลมนี่เห็นบ่นี่ก็ค่อยสอนไปมันก็ได้อยู่แล้วบ่แม่นมาสอนเอางัวเนาะ จะมาสอนเอางัวก็ตัวต้องตัวขึ้นแล้วก็เต็มแล้วเลยแม่ มาสอนเอาแม่ละงาม เอาก็ค่อยได้เนาะค่อยเก็บไปเนาะ นั่นเห็นบ่นั่น
มันบ่ได้มันขอบมันหัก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 ได้ยินบ่นั่น
แนวเพิ่นบ่มักก็จังซี่ล่ะ
มันบ่แม่น มันบ่เป็นตาเฮ็ดมันโซแลโซแลอยู่คือบายแปดนี่
นั่น โอ้
เอายามากินแน่ แนะนำ เอาแต่ขวดนั้นมา
นั่น หาอยู่หากินครับพี่น้องครับนี่อีสานบ้านเฮา อืม นั่นมันก็ถือไปนี่เลยเว้ย นั่น ถ้าเพิ่นวิ่งไงกับบาทละสองบาทละสาม
นี่หน่อยบ่ได้ทำ ได้วันละโตใครอยู่ ไปไม่โม่ไปสอนโม่ไป
หมูลงมาสอนแล้ว
ไปคุ้มเราไปรถในเฮียนี่
จะหากินหมาน้อยเย้ตัวเจ้า
โอ้ยจังหวะนี้ละ
แม่ละงามกับผู้ใส่อันไหนเป็นตะมันก็กัน ฮะ
สิมันจักแนวบ่นี่
หาผู้ใส่กับหาแม่ละงามมาหาอันไหนยากกว่ากันยาย
หาผู้ชายนี่เด้
ฮะ
หาผู้ชายนี่แหละฮะ ห่วย
หาผู้ใส่ยังหาง่ายกว่ากันบ่
หาผู้ชายหายากกว่าแม่งงำอยู่ดี
แม่นบ่ มันเป็นสุกไว้บางหันบางนี่เป็นไรคือว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาขายหน้าขายตาเถอะเนาะบัด
แต่เก่าอยู่ป่าผักบุ้งนะหลาย อันนี้ อันนี้ อันนี้
โอ้ย โอ้ย
จักไอ้ล่ะ อันนี้สองไอ้อยู่
ส่วนสามเทื่อได้สองอายจี
อืม
โอ้
เป็นตัว สอนให้จักร้อยเทียเนาะ คือเขาเห็นยังก็ตามแต่นี่แหละเขาเรียกว่าความ
เขาต้องมีความพยายามเนาะ
แสวงเด้ ความแสวงเด้
บ่
เขาต้องมีพรแสวงไอ้ตัว เขาเจ้าจะได้ร้อยตัวมั้สองเทียสามเทียจะได้ตัวกันสามเทียได้สองตัว
สามเทื่อได้สองตัว
เจ้าจะได้ร้อยตัวมั้เอาบวกเข้าไป
อยากได้อยู่ ปาด
คูณเข้าไป นั่นละ เพราะอย่างเขาต้องมีเป้าหมายเด้ ความน่าจะเป็นนั่งเสียเข้าใจปะ เออเขาอาศัยสอนหลายๆเทียเอา คือเปิดร้านขายของล่ะมันมีร้านขายดีกับร้านขายบ่ดีเห็นบ่สมมติว่าร้านขายไส้กรอกกันบ่สมมติว่าเจ้าจะขายร้อยไม้เห็นบ่ร้านร้านเขาที่เขาขายดีเห็นบ่เขาจะเปิดเวลาหอดเที่ยงกันบ่เขาขายหมดร้อยไม้เห็นบ่แต่ว่าร้อยไม้เขาขายบ่เบิดบ่เขาก็ยืดเวลาออกไปอีกร้านเขาอาจจะปิด
อ๋อ
บ่ายสี่ไปหาหาโมงแรงหกโมงแรงสิแม่เข้าใจบ่แต่ว่าสรุปก็ขายเบิดร้อยไม้ให้เราเห็นบ่ นั่นล่ะ
ยังสั้นติ
แม่นเขาต้องยืดเวลาไปอีกจังซี่
โอ้ยบานในปลามัดตัวเดียว
อันนี้เขาต้องใช้เวลาสอนเขาอีกหลายเที่ยอีก หรือต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่จังซี่หรือเขาสิเปลี่ยนวิธีการมีแรงจูงใจแบบใดลูกค้าเออบ่เรื่องรักการตลาดรักการขายอีกเด้นี่
อ๋อ
เออเขาสิมีหรือโปรโมชั่นลูกค้าต่างๆจังซี่แหมหรือเจ้าต้องเปลี่ยนวิธีสอนสอนไหมเจ้าสิสอนท่าหงายสอนท่าแข้งสอนท่าหยังไม่เปลี่ยนวิธีสอนไหมจังซี่นะ
ได้สองตัว เอาได้สองตัวแล้วนะรอบนี้บ่ฟ้าเลยสองตัวอยู่
อืม เออ
เบิ่งตัวต่ออีกเบิ่ง
เปลี่ยนวิธีสอนไหมเพื่อได้สามได้สี่ขึ้นมึงดู เออหรือเปลี่ยนหม่องเปลี่ยนทำเลไหมตัวคือร้านอาหารหากเขาเขามั่นใจอยู่เขาสอนฝีมืออาหารเขาอร่อยอยู่เสียเป็นมันก็เป็นน้ำทำเลเด้
คือบ่ โอ้ บ่หมานอีกเลย บ่ได้จักตัวเลย
โอ้ มันคือดอกมามามาเปลี่ยนไป เอา มาไปสอนดอกเอา เปลี่ยนฝีมือไผ่มึงด้วย
เบิ่งจะคือคุยแท้
บ่ได้คุยนี่ก็ได้โอ้ย
ไปเบิ่งจะสอนเบิ่ง โอ้จนเมื่อยเว้ย
เออเขาเอิ้นว่าเปลี่ยนคนสอนเนาะ วิธีการสอนมันต่างกันนี่ เพื่อมันได้บ่ได้มันก็เราต้องเช็คมึงตัว นั่นเนาะๆแล้วเห็นบ่นั่นปลามัดตัวนึงแล้ว
อืม
โอ้มีแต่ปลาวะโอ้แม่ละงามก็เห็นแล้วเห็นบ่นั่นน่ะ นั่นสองไอแล้วสามไอแล้ว
แม่นอยู่ตีเดี๋ยว
นี่นี่นี่หนึ่ง
โอ้
มามึงนี่ปลามัดสองแม่ละงามสองสาม
โอ้ย หากินมันหมานต่างกันเนาะ
สี่ ง่าย ฝีมือมันต่างกันวิธีการมันสอนมันต่างกันเด้ นี่เห็นว่านี่เขาเเปลี่ยนวิธีการนี่ นี่ นี่ปลาอีกบ่นี่ คุณโอ้ คือคืออยู่ไหม
โอ้หมาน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 
คือคือ ต้องคอยสอนไป
โอ้ย
อายอยากไปหาปันไหนสิสานอโค
อืมคุณเห็นว่านั่นน่ะมึงตู้ล่ะคุณน่ะ
อื
เห็นว่านั่นน่ะ
ม
เป็นไหนล่ะ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
นั่น อืม อืมเอาแนวใส่ไป เอา ฝากไว้ก่อน เออแนวใส่อยู่น้ำพอแหลม
เนี่ยใส่มา
แม่ปีบ่ล่ะเอามามาให้ตัวเฮา
โอ้
พ่อได้พูดได้เกี่ยวอยู่ดอกเฮาสอนอีกจักบาทสองบาทก็ขึ้นเลยตัวเนาะ
เป็นตัวอะไรแน่เหรอ มันก็ส่งไปแต่มีหลายแต่บางนี่ไหม โอ้
โอ้มีว่าคนมาใส่เบ็ดวะ นั่น ว่าเรายุ่มยับยุ่มยับอยู่เดี๋ยว เห็นแล้วบ้านสามสี่ไอแล้ว โอ้บอกหลายเลยพอสะอ่อนคักวะ บู๊ยมามาพอมามามาเนี่ยมาใส่พอมามามา
หลายๆที่
หลายหลายหลาย
เออเออ เอาน้ำไม่เปียเอาน้ำไม่ปีมาใส่เร็ว มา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 
ไปไว้ไปไว้ ย่างไปไว้พญาย่างไปไว้
เอา
โอ้ย ความเมื่อแล้ววะเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ความน้ำพดมือเท่าคำจะได้มาเหตุความบาดเนี่ยโอ้ย
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้วมวนแล้วกายาอยู่ซื่อๆกรุณากดติดตาม กด subscribe ให้นำแนเด้อพี่น้อง มาเมียเมียตัวมาเมียกลับกลับมามามา โอ้ยใครนกเป็ดจังสิยวนบ่มีดอกมีแต่ไข่ลิงอะไรเงี้ยมามา โอ้จอด
เอา
แม่ม
เป็นลิงที่บาดตาย
อ๋ออ๋ออ๋อ ขอบคุณหลายๆครับในการรับชมในคลิปนี้ครับคลิปนี้ถือว่าอีกหนึ่งกิจกรรมของทีมงานแก๊งแมวล่านะครับขอบคุณ พ่อโต้งแม่ปีครับ เนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับเอาพี่น้องครับม้วนซื่นกันครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมเมืองแล้วม้วนแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe พร้อมกระดิ่งให้รอคลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดอีหยังกับแก๊งแมวล่านะครับแต่ว่าคลิปนี้บ่หมานเลยบ่ได้อยู่บ่ได้กินเป็นน้ำคนคนเดียวเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิไปหาเมนูใหม่ในเนาะเราว่าเนาะมื้อยัง
แมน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 นี่เด้แนว
เออคิดต่อแม่ละงามมาสอดแม่ละงามก็บ่ได้อยู่บ่ได้กิน
แนวแกง นี่แนวแกง
เออเปลี่ยนเมนูใหม่ครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ